เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เซาะกราวนิวนะครับ มารายงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือป้ายนะครับที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และจุดต่อไปที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวนี้นะครับ นี่คือวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือสะพานแขวนลาวานะครับ ก็จะมีรูปหัวใจนะครับ มีการนำกุญแจมาคล้องนะครับ เพื่อให้ความรักนั้นมั่นคงยั่งยืนนะครับ นี่สะพานแขวนลาวาของเราที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมด้านล่างก็จะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ของวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงครับ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับต้อนรับนัก ท่องเที่ยวนะครับ ในยุคสถานการณ์โควิด ก็นักท่องเที่ยวก็จะบางตาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เปิดให้ชมมากเท่าไหร่ ด้านบนที่ท่านเห็นอยู่นี้คือสะพานนาคราชนะครับ มองลงไปด้านล่างก็จะเป็นบันไดที่เป็นทางเดินนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นมาพิชิตภูเขาไฟกระโดงของเรานั่นเองนะครับ สามารถขึ้นได้หลายทางเลยทีเดียวนะครับ ทางรถยนต์ก็จะอ้อมไปด้านหลังนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ที่ด้านไกลนู้นคือศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลังคาสีน้ำเงินนะครับ ด้านล่างเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ของวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงนะครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงนั่นเองนะครับ ที่ท่านเห็นด้านไกลๆอยู่ที่ด้านนู้นก็จะเป็นสนามรถแข่งนะครับ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต แล้วก็สนามฟุตบอลช้างอารีนานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระสุภัทรบพิตรนะครับ พระพุทธรูปประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดงสูงเด่นตระการตานะครับ เป็นที่เคารพสักการะนะครับ สุภสุภัทรบพิตรนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นี่คือทางเข้าของวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะครับ ก็จะทำเป็นซุ้มประตูขนาดใหญ่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันในสภาพบรรยากาศจริงๆเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเป็นป่านะครับ เขียวขจีล้อมรอบนะครับ ทางเข้าก็จะติดกับถนนใหญ่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ได้มาเที่ยวชมนะครับ เพราะว่าในยุคนี้นะครับ โรคไวรัสโคโรนาระบาดก็จะปิดปรับปรุงนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะบางตานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันสภาพบรรยากาศจริงๆเลยนะครับ ไม่มีการตกแต่งหรือว่าตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ นี่คือพระสุภัทรบพิตรบนยอดภูเขาไฟกระโดงนะครับ นามมงคลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ สีเหลืองทองอารามนะครับ ตั้งอยู่บนของปากปล่องภูเขาไฟนะครับ มีฉัตรด้านบนนะครับ ฉัตรขนาดใหญ่นะครับ ที่ได้จัดทำขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเจริญนะครับ พุทธมนต์นะครับ ในโอกาสที่ประดับฉัตรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือจุดที่เรามาเที่ยวกันวันนี้นะครับ เอ พี ที่หนึ่ง ที่จะแนะนำสถานท่องที่ท่องสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จุดต่อไปสถานที่ต่อไปนี่คือก้อนหินนะครับ ก้อนหิน ก้อนหินลาวานะครับ เป็นหินลอยน้ำนะครับ ที่เอามาใส่น้ำ เอามาลอยน้ำดูนะครับว่าจะลอยได้ไหม ก็สามารถลอยได้นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นที่จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ แหล่ง ท่องเที่ยวร้านอาหารเครื่องดื่ม ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกัน ได้พักผ่อน เนี่ยนะครับ คือจุดเดินชมวิว ห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่คือหอระฆัง ที่สามารถตีได้นะครับ ให้เสียงกึกก้องกังวาน เสียงชื่อเสียงขจรไปไกล ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน และทางขึ้นต่อไปก็จะเป็น ทางขึ้นของ วนอุทยานภูเขาไฟกระโดง ด้านนั้นด้านซ้ายก็จะเป็น นิทรรศการนะครับ ให้ทางนักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกัน นี่ก็คือป้ายทางขึ้น เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแล้วนะครับ นี่คือ ด้านหน้าของวนอุทยานนะครับ ก็จะมีศาลาทรงรูป คล้ายกับพนมรุ้งนะครับ สามารถขึ้นได้สองทางนะครับ นี่ทางเดินขึ้นได้นะครับ มีบันไดหลายชั้น สามารถพิชิตเดินขึ้นพิชิตภูเขาไฟกระโดงได้ นี่คือป้ายนะครับสวนป่าประชารัฐ สามารถนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ขึ้นไปได้นะครับ ได้สองวิธี นะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศกิจกรรมที่เราได้ไปเที่ยวมานะครับ แล้วก็ขอนำเสนอคำขวัญของอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ภูกระโดงหินแกร่ง แหล่งรวมสกุณา พระพุทธยอดฟ้าประกายสิทธิ์ สุภัทรบพิตรคู่เมือง หรือเรื่องวัฒนธรรมนะครับ อันนี้คือจุดชมวิวนะครับ ด้านบน ของภูเขาไฟกระโดง มีสะพานนคราชนะครับ ด้านนั้นนะครับ นี่คือวิวทิวทัศน์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตา นี่คือพระพุทธรูปนะครับ ประจำเมืองบุรีรัมย์ประจำจังหวัดเด่นตระหง่าน อ่างเก็บน้ำนะครับ ในเขตเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขากระโดง เนี่ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ภาพ บรรยากาศ เอ พี ที่หนึ่งนะครับ ที่เราพาท่าน มาเที่ยวด้านบนนะครับ ของปากป่องภูเขาไฟกระโดงนั่นเองนะครับ ท่านใด ที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ หรือมาเที่ยวชมก็สามารถ มาได้นะครับ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ มาทางด้านถนนเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับ แยกภัทรบพิตร นะครับ แล้วก็ตรงมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ สามารถนำรถยนต์ขึ้นไปจอดด้านบนได้นะครับ รถจักรยานยนต์ หรือว่าท่านใดที่เดินขึ้นชิด ยอดภูเขาไฟกระโดงได้นะครับ เพราะว่ามีบันไดหลายขั้นเลยทีเดียว เป็นการพิสูจน์รักแท้นะครับ คู่หนุ่มสาวนะครับ วันนี้ เอ พี ที่หนึ่งนะครับ เที่ยวในยุคโควิด ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ภาพบรรยากาศที่ได้เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สกราวนิวของเราก็จะนำรายงาน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ